สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมระบบแจ้งเตือนถังขยะเต็มผ่าน Line Notification และเสียงคำพูดแจ้งเตือนนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ยู นะ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ Wi-Fi Module ครับซึ่งนับโลระบบควบคุมและวงจรในส่วนของการเล่นเสียงนะครับอยู่ภายในกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับโดยเราจะใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง ชนิดนะครับชนิดแรกก็จะเป็นนะฮะเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเพื่อทำหน้าที่ในการวัดระยะของนะครับคนที่เข้ามาใช้งาน ถ้าเกิดคนเข้ามาใกล้ในระยะที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรลงมาครับก็จะสั่งให้ตัว servo motor ขนาดเล็กตัวนี้นะซึ่งมีแรงบิดสูงนะครับทำการหมุนไปที่ประมาณ เก้าสิบ องศานะฮะเพื่อทำหน้าที่ในการเปิดฝาถังนั่นเอง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่ามีระยะที่มากกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไป ก็สั่งให้ตัว servo motor นั้นหมุนไปที่ศูนย์องศานะฮะเพื่อนะครับทำการปิดฝาถังนั่นเอง ในขณะที่ฝาถังเปิดนะครับก็จะมีเสียงต้อนรับว่าสามารถทิ้งขยะได้เฉพาะนะครับขยะติดเชื้อเท่านั้นนะครับ และส่วนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นขยะเต็มนะเราก็จะใช้เซ็นเซอร์ Infrared Proximity Sensor นะครับซึ่งเป็นตัวสีเหลืองตัวนี้นะครับติดอยู่กับข้างของถังขยะครับถ้าเกิดว่าขยะเต็มนะครับขยะก็จะนะครับมาบังในส่วนของตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดตัวนี้ทำให้แสงอินฟราเรดที่เปล่งออกมาจากตัวเซ็นเซอร์เนี่ยสะท้อนกลับมายังตัวรับซึ่งภายในตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งตัวส่งและตัวรับอยู่ในตัวเดียวกันครับเมื่อสะท้อนกลับมานะครับก็จะส่งสัญญาณไปยัง Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนผ่านไลน์ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับขยะเต็มแล้วนะครับแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนว่าขยะเต็มแล้วให้ไปทิ้งถังขยะใบอื่นได้นั่นเองครับสำหรับนะครับแหล่งจ่าย power supply แล้วก็จะใช้ในส่วนตัว ยู เอส บี Micro C ขนาด ห้า โวลต์ครับเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน ห้า โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า สอง แอมป์นะฮะเนื่องจากว่าตัว Node เอ็ม ซี ยู ในขณะที่เชื่อมต่อ Wi-Fi และตัววงจรเล่นเสียงภายในเนี่ยกินกระแสค่อนข้างเยอะในขณะที่มันทำงานนั่นเองครับ ก่อนที่จะใช้งานครับเราต้องทำการ set เอส เอส ไอ ดี กับ Password นะครับของตัว Wi-Fi router ที่ให้ตัว Node เอ็ม ซี ยู นั้นทำการจับให้ตรงกันก่อนนะครับเพื่อให้สามารถที่จะทำการส่งข้อมูลไปยังระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทำการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification ได้นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับทีนี้เราก็จะทำการเตรียมนะครับ Line Notification ไว้เนื่องจากว่าคลิปผมได้อัดจากโทรศัพท์มือถือนะผมได้ใช้คอมพิวเตอร์นะในการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้นะสามารถที่จะทำการส่งการแจ้งเตือนผ่าน Line ได้นั่นเองครับนะสำหรับตรงนี้นะครับเราก็ทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับครั้งแรกครับเราให้ตัว Node เอ็ม ซี ยู ของเรานั้นทำการบูตระบบขึ้นมาและทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีครับเมื่อเสร็จร้อยครับเราลองนำมือเข้าไปใกล้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ดูนะครับ
ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
อ่านะครับในขณะที่นะครับฝาถังขยะของเราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีเสียงแจ้งเตือนว่าทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นนั่นเองนะครับ
ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
อ่าประมาณนี้นะครับ
ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
อ่านะครับหนุ่มอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เปิดฝาถังนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะก็ยังจะไม่มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ใดๆทั้งสิ้น จนกว่านะครับเราใส่ขยะไปเรื่อยและขยะเต็มจนไปบังตัว proximity sensor ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำการปรับค่าความไวได้โดยใช้ไขควงหมุนทางด้านหลังของตัวเซนเซอร์นั่นเองนะครับ
ทิ้งได้เฉพาะ ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
ทีนี้ผมจะลองให้เกิดการแจ้งเตือนดูนะครับอ่าผมก็
ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
เข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ บังเอามือบัง
ถังขยะเต็มแล้วครับ กรุณาทิ้งใบอื่น ถังขยะเต็ม ถังขยะเต็มแล้วครับ
เนี่ยนะครับ
ถังขยะเต็มแล้วครับ
เนี่ยในขณะที่ถังขยะเต็มนะครับ ก็จะมีนะครับการแจ้งเตือนผ่าน Line Notification เร่งเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็น ห้า หก แล้วนะครับ เมื่อกี้เพราะว่ามือผมเนี่ยไปปัดโดนตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก ครั้งอ่ะห้าครั้งนะครับ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนมา ห้า ทีนะครับ ก็คือถังขยะเต็มแล้วพร้อมเสียง
ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
แจ้งเตือนนั่นเองนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับอีกรอบอีกรอบครับ
ถังขยะเต็มแล้วครับ กรุณาทิ้งใบอื่น
นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดผมอยู่ห่างสักเกินกว่า ยี่สิบเซนติเมตรขึ้นไป ฝาถังของก็จะปิดอัตโนมัตินั่นเองครับ
ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
ผมลองออกครับนะประมาณนี้นะครับ
ทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้นครับ
ถ้าเกิดขยะเต็มจนบังตัวเซ็นเซอร์นะครับ
ถังขยะเต็มแล้วครับ กรุณาทิ้งใบอื่น
นะครับ ก็จะมีเสียงเป็นคำพูดออกมาแจ้งเตือนพร้อมกับ Line Notification ทำการแจ้งเตือนว่าถังขยะเต็มแล้วนั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมระบบแจ้งเตือนด้วยเสียงคำพูดนะครับ ถังขยะเต็มให้ทิ้งใบอื่นและข้อความเสียงต้อนรับคือทิ้งได้เฉพาะขยะติดเชื้อเท่านั้น ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมระบบแจ้งเตือนด้วยเสียงและคำพูดผ่าน Line Notification แต่เพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ